ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยสวยๆนะคะ อย่าเฝ้าไปจากกันเนาะค่ะน้องมือนี่ร้องสามสิบเพลงนะคะ วันนี้ร้องทั้งคืนเลยนะคะ อย่าเพิ่งหายไปไหนเนาะค่ะเนาะ อีกหนึ่งผลงานเพลงซาซากันละกันค่ะ เป็นเพลงของน้องแอมเองนะคะสื่อผลงานเพลงว่าคำสัญญาที่ชานุมานค่ะ
อ้าวมาร้องไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ไม่ใช่
เอาผู้ใดลองได้ลองซอยกันเด้อ สาวบ้านขันสูงชานุมานอำนาจเจริญสายลมบังเอิญเคยหอบผู้บ่าวมาเว้าคำ ที่ครัวอิ่มเอมนาริมฝั่งโขงน้องจำแม่นคัก สาวสวยได้ยินคำทัก จากปากผู้บ่าว ไกล บอกแล้วก็ไป ก็มีแต่ลายมาให้ความหวัง หอมกลาปลาคังต้องคอยสองทางคิดหอดแต่อาย คือเม็ดจีลีลำกันละติหรือว่าจังได้ มือออกพรรษานัดไว้ สุดท้ายสุดไปก็กลายเป็นมัน ชานุมานถิ่นตำนานยักษ์ภูเขา กราบปราสาทหินฟังลาวบึงมองคุกเขายังคอยเอากาสแต่บ่าวบ้านไกลบอกข้าพิมพ์ไว้แล้วหายไปนานร่องรอยคือของยายยันบ่แม่นเขาเบื่อ ลาปลาคังของเจ้า ละบ่ ลืมคำสัญญาให้ชานุมานอำนาจเจริญสายลมบังเอิญเสียหอบอายมาคือเว่าบ่นอ งานแห่ยังคงใกล้ฮอดละเด้ต้นเดือนเมษายนบ่อยากอยากควงคอกายกดพอ คนรอ แน่เด้อ ลืมคำสัญญาที่ชานุมานอำนาจเจริญสายลมบังเอิญเสียหอบอายมาคือบ่บ่นอ งานแห่ยาคูใกล้ฮอดละเด้ต้นเดือนเมษายน บ่อยากอย่าควงคอ ก็ให้เกิดพอคนรอแน่เด้อ งานแห่ยาคูใกล้มาละเด้ต้นเดือนเมษายนถ้าบ่อยากอย่าควงคอก็ให้คิดพอ คนรอ แน่เด้อ
สวยมากลูกสาว
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ
นะ เอาไปด้วย
ขอบคุณรางวัลหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุโขสุขคนนะคะเนาะ
เดี๋ยวกลับบ้านเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละพี่น้องเบิร์ดแต่ได้เพลงซาและกสิเบิร์ดเวลาของน้องแอมน้ำค่ะ โอ้ยไปไวมาไวครับพี่น้อง ลูกแต่งหนังตะวันตีหาคนนี้อาจารย์เจ้าบริตนข่อยบอก มาเป็นหายเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็แต่งหน้ามาบักงามหนึ่งเสกข่อยร้องสามเพลงแต่บ่เป็นหยังค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ยังมีศิลปินรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือพี่หนิงหนิงคำพนางนะคะโอ้ยไม่ผู้ใดสิลุกขึ้นก่อนน้ำกันบ่เนาะเนี่ยเนาะ อ่ะโอ้ละหนอหมอลำกันละกันค่ะฝากตอนพี่น้องสุโขสุคนค่ะ